ธรรมชาติด้วยท่านี้ ดี ปึ๊บ squeeze จบตอนจบครับ หรืออะไรดีนะก็จะ stretch ครับ 5ครับเพิ่มไป หัวใหญ่ขึ้น เพิ่ม เกร็งท้องไว้นะสำคัญที่เกร็งหน้าท้องท่านี้ ดี ปึ๊บและย่อ shoulder press เอาล่ะไป ย่อ
ฉันว่าแล้วเมื่อกี้มันเบาแปลกๆ
row row เกร็งท้องอึ๊บและ shoulder press ดีอึ๊บ
The place.
press 3เกร็งท้องตีขาขึ้น press 4 ขึ้น 5 ค่อนข้างได้เยอะครับ squat deadlift เนี่ยใส่ได้เลย
น่าจะเคยโดนแบบ20แต่ว่าไม่ไหว
น้ำหนักใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะ
โอเคใช้15ดีกว่าเพราะเราจำนวนครั้งก็สำคัญครับเราทำน้ำหนักพอดีหรือว่า15ครั้งจำนวนครั้งก็สำคัญถ้าเกิดเบาลงใช่ไหมก็เพิ่มจำนวนครั้งขึ้น
เกิน
ก็เป็นลดหลั่นตามพีระมิด
เพราะว่าเคยเล่นแบบหนักแล้วมัน ไม่ได้อะไรเลย
มันจับ feel ไม่ได้ใช่ไหม
มันเราโฟกัสไม่ได้
มันโฟกัสใช่
มันไม่ไปถึง
คือมีคนเคยพูดไว้เนาะว่าฟอร์มสำคัญกว่า force อะแต่ผมว่า อาจจะไม่ต้องหนักมากแต่ว่าให้ฟอร์มดีให้กล้ามเนื้อมันทำงาน
รีบให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
จะทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเนาะออกกำลังกายก็แบบนี้แหละเออ
เรียวๆเราจะเป็นเรียลิตี้อยู่แล้ว
สวยตลอดไม่ได้หรอกเพราะเราสวยตลอดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
สองคนนี้อยาก train ด้วยค่ะ
ฮะเล่นด้วยกันเลย วางเอากล้องตั้งไว้แล้วมาเล่นด้วยกัน
ไม่จริง
ยกขา ขายาวหน่อยเพื่อให้หน้าท้องไหมกลับมาและ squat ขึ้นปุ๊บโอเค มันครึ่งชั่วโมง
เป็นไงบ้าง
เอาจริงสนุกดี เพราะว่าพี่แอนดี้ทำแบบอะไรฟังก์ชันนะคะ
Functional Training ครับ
Functional training
functional training มันแบบหลายๆกล้ามเนื้อแล้วท่ามันสนุกดี
ปวดไหม ปวดตามเนื้อตามตัว
ตอนนี้ยังหรอกแต่
แต่
พรุ่ง
See you
หลังจากนี้
นี้
tomorrow See you tomorrow นะ
tomorrow see you จ้า หนูจะอาจจะแบบบ่นบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าให้กำลังใจตัวเอง
ดีครับก้น ธรรมชาติด้วยท่านี้ ดี ปึ๊บ squeeze ก้นตอนจบท่า squeeze ดี ขึ้นมา
เดินนิ่งๆแต่ว่าเขาดูสง่าดูแข็งแรงอะค่ะเพราะว่าด้วย body ของเขามันคือ body ที่ออกกำลังกายแบบอย่างหนัก
เหมือนได้โชว์ไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็เลยแบบว่าอยากเพิ่มกล้ามเนื้อที่แขนมากๆ
จริงตรงเนี้ยได้เนี่ยได้
กับก้นใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่หนูพยายามลดน้ำหนักจาก หนูเคยประกวด2022มาแล้วก็ลดลงมา8กิโล แล้วก่อนหนูจะลดพุงได้อะแขนหนูไปหมดแล้ว
หรอ
ใช่เพราะว่ามันลงง่ายกว่าหน้าท้องอะ ใช่ ถึงมากแก ขนาดนวดแล้วแล้วเนี่ย
LS อยู่
รู้สึก จะได้นอน
เพราะพรุ่งนี้ผมมีเทรน9โมงแล้วจบ10โมงอาจจะต้องรีบมา
ได้ค่ะ10:30ก็ได้ วันที่สี่หยุดวันที่สี่ได้ วันที่สี่หนูมีทานข้าวตอนเย็นก็บ่ายโมงก็ได้หรือว่า จะเช้าก็ได้
นะคะเปิดเล็บสักครู่
ว่าเยอะเลยครับ
เล็บนี้เท่านั้น
เอาหมอนเลย
3 เดือนพอครับหมอ
ทำได้ไหมครับเทรนเนอร์คือ3 เดือน
สู้ครับสู้
สู้
สวัสดีครับเทรนเนอร์พี่แอนดี้นะครับก็เดี๋ยวได้มาดูแลน้องโอปอล์นะครับโอเคพื้นฐานเบื้องต้นนะครับเป็นคนสูงนะครับมีพื้นฐานในการออกกำลังกายมาระดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็แข็งแรงในระดับหนึ่งครับแต่ว่าเรามีส่วนที่ต้องพัฒนาได้อีกนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของแขนน้องแขนยาวครับแต่ว่าส่วนบนเนี่ยค่อนข้างเล็กเราจะเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับส่วนของโดยรวมนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยคือ fat เนี่ยน้อยละเดี๋ยวเราจะเพิ่มกล้ามเนื้อด้านในขึ้นมาเป้าหมายภายใน 2-3 เดือนนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อก่อนครับส่วนเปอร์เซ็นต์ fat เราจะเหมือนที่เราจะบอกนะครับวัดก่อนและจะขยับเปอร์เซ็นต์ fat ไปให้อยู่ที่ในจุดที่สมดุลมากที่สุดให้ดูดีมากที่สุดเรื่องของ body composition ก็สำคัญครับไม่ใช่ว่าเราจะเล่นอัดสักกล้ามเนื้อสักอย่างเดียวนะครับต้องให้หลายๆฝ่ายหลายๆคนช่วยดูและออกแบบกันครับและส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลให้ครับ week แรกเนี่ยเราสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือว่า strength ก่อนนะครับความยืดเหยียดความ flexibility ของร่างกายเสร็จปุ๊บเราจะเพิ่มเรื่องของ functional training เข้าไปนะครับในชั่วโมงของ functional เนี่ยได้ cardio ด้วยได้ดึง fat ออกมาใช้ด้วยและสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่ไม่เคยใช้นะครับปกติ weight training จะเป็นส่วนๆไปแต่ functional จะได้เหมือนสร้างกล้ามเนื้อที่เหมือนนักกีฬามากขึ้นนะครับมันก็จะได้ผลของกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ต่างกันออกมาครับ
Five, four, three, two, one. Watch me. All this on me so yummy. All this sauce so yummy. Know you want this yummy, yummy all in your tummy.
เริ่มต้นของวันน่ะจะเริ่มต้นด้วยอะไรครับปกติแล้ว
อ๋อก็ก่อนอื่นต้อง warm up ก่อนครับแล้วก็ค่อยยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อให้ร่างกายพร้อม
อ่า
แล้วก็เช็คด้วยครับว่าร่างกายวันนี้พร้อมไหม เสร็จแล้วก็ลุยโปรแกรมได้เลย
โอเค พร้อม หน้าตาพร้อมมากล่าสุด
วันนี้โหดเลย โอเคงั้นเรา jog หน่อย เพิ่มนิดนึง เพิ่มไปแล้วก็ jog ประมาณ1นาที2นาทีนะครับ ลืมเลย
ลืมไปเลย
โทษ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  โอเคแล้วก็เดินจนถึง9ก็พอครับเดี๋ยววันเริ่มเลย
ระวังด้วย จุกไม่ใช่อะไรฉันเพิ่งกินไข่ลวกมา
มื้อเช้าส่วนใหญ่เป็นอะไรคะโอปอ
กาแฟ
ยัง
ค่ะ ถ้าออกเช้าๆจะ
nutrition
ไม่ค่อยมีแรงที่จะวูบ
อืม
ถ้ามีเวลาก็กาแฟ ขนมปัง
อือฮึ
กาแฟมัฟฟินอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ออกเช้าก็ จะพยายามกินพวก เอ่ม
ต้องคุมแคลอรี่ไหม
ไม่คุม ตอนนี้อยู่ในจุดที่ต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่ม
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามเลือกแบบ คือถ้ามันไม่ได้จำเป็นต้องกินข้างนอกอ่ะเพราะว่าทำงานก็พยายามกินแบบ พวก bowls brown rice
Brown rice
โปรตีนอะไรเงี้ยพยายามใช่
โปรตีน กินเวย์ปะ
กิน
เวย์โปรตีน
โคบูเรนะคะ
อ่ะ warm ก่อนครับไปเลย วันนี้เราเล่นขาก่อนครับ
เอานี่ไงขาอีกแล้ว
แล้วก็เป็น functional นะครับ ก็มีพวก leg lunge skip jumping นะครับทำเกือบหมดเลย
อือฮึ
เดี๋ยวดูกัน
อืม มาดู
ไปครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองก็จะทำ skip เดี๋ยวดูท่าเดี๋ยวดู skip นี่คือมีการกระโดด ตัวตรง skip เหมือนท่านักกีฬา
ถอยรอบได้ไหมคะ
ได้
เหม่อเลยเมื่อกี้หน้าเหม่ออยู่
ถอดจิตละ
I'm okay. I'm fine. 괜찮아.
ถอยรอบได้ไหมคะถอดจิตละถอดจิตละ
ดึงมือไว้ดึงมือไว้ ทำให้แข็งแรงขึ้นปุ๊บดึงมือเร็วดีปั๊บปั๊บเดินมานะ หายใจลึก ขึ้น
โอปอบอกไม่หน่อยค่ะ
ดี เยี่ยมเยี่ยมตัวแล้วก็ backward กลับมา ดีดูในกระจกทรงตัวดีๆดีมาก หายใจ
ร้อนละ ท่าเหล่านี้ช่วยอะไรคะ
ก็เป็นกระชับต้นขาแล้วก็เพิ่มความฟิตกล้ามเนื้อแน่นขึ้นแน่นอนการฝึกพวก
อืม
skill แบบนี้เป็นเหมือนฝึกนักกีฬา
อืม
ใช่ครับ
นางงามก็ถือเป็นการเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเนาะ
มากกว่ากีฬา
มากกว่านักกีฬาอีก
มากกว่านักกีฬาอยู่
ก็ไม่เชิงมากกว่าหรอกแต่แค่แบบนักกีฬาที่ต้องสวยไปด้วยอะ
Miss Universe คือโอลิมปิกนางงาม
เหมือน train ทีมชาติอยู่ตอนนี้
ใช่
ทีมชาติไทย
กินไปแค่สองฟองเองแต่เพิ่งกินไง
อ๋อ ควรจะกิน
ตื่น 9 โมงสั่งมาฉันก็กิน9โมงกว่าแล้ว
ปกติแล้วควรจะกินแล้วก็ออกกำลังกายภายในแบบเมื่อไหร่
ก็จริงๆควรกินก่อนครับชั่วโมงสองถึงชั่วโมงครึ่ง
ก่อนออกกำลังกาย
ใช่ให้มันมีพลังงานนะครับจริงๆการออกกำลังกายมันก็ต้องใช้พวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนเนาะเบื้องต้น ก็ถ้าเกิดเราไม่กินเลยเนี่ยก็จะห่วยหน่อยนะครับไม่มีแรง weight training หรือว่าการออกกำลังกายแบบนี้ใช้คาร์โบไฮเดรตนะครับ
ออกแห้ง
บางวันฉันใช้อะไรออกกำลังกายหรือปะ
อะไร
คาเฟอีน
ใจเต้นแรง
แอด
ฉันจะเต้นแรงแล้วก็แบบ
เราจะเต้นแรง
จะวูบตาภาพมัว
อืม
ซึ่งไม่ดีนะคะทุกคน
ไม่ดีนะคะอย่าทำ คือเราทำเป็นตัวอย่างที่ผิด
แต่บางทีเรา
<laughs> ให้ดูก่อน
คือถ้าคนออกกำลังกาย10 โมงบางทีเขาต้องตื่นมากินข้าวตั้งแต่7 โมง8 โมงอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ
อีกทีนึงโอเค ใจลึกๆ
จะลึก
5 นาทีเท่านั้น
ๆเท่านั้น <laughs> เท่านั้น
ว่าเราถ้าเราเซตชันนะครับจะได้ก้น และได้หัวใจด้วยเนาะเขาเรียกว่า ผสมผสาน
เหมือนเลยอ่ะ
ผสมผสาน
เหมือนไม่ใช่
ใช่ต้องมี cardio ได้นะลึกนะ ปกติเป็น sit up ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้ดัมเบล ไว้ตรงหน้าอกนะครับหรือว่า ไหปลาร้า จึ๊บไว้ไหปลาร้าตลอดลง นี้ดัน ชึบ มา ไหปลาร้าลงและขึ้น ไว้ไหปลาร้าตลอดนะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ตลอดแล้วก็ดันขึ้นตรงนี้ ดันขึ้นตรงนี้นะ อุ้ย จึ๊บโอเคแล้วก็ลง ชึบ เร่ ไปเลยครับ จังหวะเดียวกันไปเลยครับไม่งั้นจะยากจังหวะเดียวกันไปเลยใช่แล้วลงจังหวะเดียวกันไปเลยปึ๊บ ดีสองที ปึ๊บโอเคพักแป๊บนึง
ไม่ได้เบาไปกว่าเดิมเลย
ไม่ได้เพิ่มกับเดิมเลย
คิดว่าเปลี่ยนมา
เลย
upper เราจะเบา No no
เดียว3 4 1ไปอ๊บ
ไหว
นึกว่าจะพูดอะไรไม่พูด
มันพูดไม่ได้หรอ
เยี่ยมมากโอเค หายใจเข้า ดันครับแค่นี้ก่อน15นะ เนี่ยโอเค หนักไหมหนูว่า
ถ้าหลังๆนะคะ ก็จะรู้สึก
โอเคเราเอาแบบนี้แต่ว่าทำ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ก้อนเดียว
ฮะ
ใช่10 ปอนด์ด้วยมั้งแต่ว่ามันหนักตัวนี้มันหนักตัวนี้หนักตัวนี้
ก็ลอง 15 ก็ได้ อุ้ย แขนลอยละ
แขนลอยเลย
อะไรที่ไม่ สอง โอเค วันชู สักครั้งสองครั้ง ไหวไหม โอ้ เดี๋ยวครับ โอเค เยี่ยมมากเก่งมาก
เก่งมาก
โอ้เก่งมาก
โอเก่งมาก
ทานนิดเดียวหนูก็อิ่มพี่แอนดี้แบบ หนูทานกะเพราข้าวกล่องครึ่งกล่องอะไม่หมด
ถ้างั้นหนูกินบ่อยๆกินบ่อยก่อนนอนได้ไหม แบบว่า
แต่มันข้อจำกัดเราก็คือ ไม่ได้มีเวลากิน5 มื้อต่อวันนึกออกปะเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามื้อเดียวหนูก็กินน้อยมากๆอะ
อืมอืมอืม อืม
กินแบบว่า
แม่ก็ต้องเอาข้าวไปกิน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วๆอย่างนี้ได้ไหมแป๊บเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็กินหลายหลายหลายมื้อหน่อย
คงต้องอย่างนั้น เพราะเรารู้สึกว่าหนูลองพยายามกินให้ขยายกระเพาะแล้วหนูทรมานอะ
บ่อยๆ
แบบมันทานเข้าไปแล้วมันจะอาเจียนเวลาเคี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ
ช้าอันนี้น้ำหนักไม่หนักมากทำช้าๆออกรับ รับ ใช่สะบักครับต้องขยับ กระชาก
อ่า
ใช่
ตามติดกระชาก
แบบว่าดึง
ใช้แรงช่วย
ใช่ กระชากเลยทำช้าดีกว่า โฟกัสกล้ามเนื้อ อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเล่นหนักแต่ว่าโฟกัสกล้ามเนื้อ
อืม
เดียว อ๊บ โอเค ดี เดี๋ยวเรา โอเค เฮ้ยมีแรงวันนี้มีแรง มีแรง
พี่กัน โอบอฟอร์ชัวร์
อ๋อปอฟอ
โอกาสอะไรก็
เนี่ยทุก element
ทำโครงการมาริงตันเลย
ถุงเท้าเหรอ
แล้วไม่ค่ะ
สี
อ๋อพูด
มาริงตันออกมาเป็นโบสีชมพู
หมวกชมพูไง
ก็เลยแบบสีเหมือนเลย
ไม่เห็นอะไรก็เป็นโอปอฟอร์
บอกเธอ
เท่านั้น
ใส่ให้กันอื่นใส่ตาย
ท้องแบบยืนนะเอามือแบบนี้ท้องชิดๆเข้ามาเลย แล้วหนูก็ค่อยๆเชยขา ไปฉีกแขนอกเอ็นตัวข้างหลังนิดๆเดินออก ดูมีแรง
ภาพรวมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดูดีครับมีแรงครับ เยี่ยมมาก
ก็เลยเจอจัดหนักไปเลย <laughs> พูดถึงตั้งแต่วันที่เราเจอกันวันนั้นเนาะจนถึงวันเนี้ย ประมาณกี่อาทิตย์ได้เนาะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับก็มีพัฒนาการก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขานะครับหน้าท้องเราก็เล่นเนาะ ตอนนี้หน้าท้องผมว่ากำลังจะดีขึ้นอีกแล้ว
อืมอืม
ครับแล้วก็เรื่องของความฟิตมีแรงมากขึ้นอย่างวันนี้เห็นได้เลยมีแรงมากขึ้นน้องมีแรงแล้ว
อืม ที่ในน้องเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับช่วยกันเนาะน้องยุ่งไม่มีเวลาแต่ว่าเราก็พุชเอาตารางลงให้ได้นะครับจะได้ออกกำลังกายด้วยสัปดาห์หนึ่งก็ได้
อืม
2-3 ครั้งหรือว่า4 ครั้งได้
ต่อวันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ได้ใช่
อืมประมาณวันละกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับของ weight training นะครับส่วน cardio เราทำแยก week หนึ่งก็มี เวลากำหนดไว้
พูดถึงโภชนาการของน้องอ่ะมันควรจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็จะดูแลเรื่องของโปรตีน
อืม
ในแต่ละวันเนาะแล้วก็น้ำหนักตัว
อือฮึ
ที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
อืมอืม
เราก็จะต้องดูค่อยๆดูเป็น week by week ไปนะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าให้กินเยอะขึ้นจะได้บิวกล้ามเนื้อบางส่วนขึ้นมา
อืม เหมือน คิดว่าน่าจะไปได้สวย
ได้สบาย
สบาย <laughs> โอเคค่ะ
ครับ
เกรง
แต่ขาหนูใหญ่ขึ้นนะ
เออ
แต่ถ้าไม่เก่งก็เหมือนเดิมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ่ายรูปยัง
ไม่พลาดแน่นอน
ไม่พลาดนี่ขอ
อุ๊ย
ยังปวดเนื้อปวดตัวอยู่ปะ อุ้ย
ผมขาด
ผมขาดเลย
แกคิดว่าผมร่วงแล้วกัน
ปวด
อันนี้คือสเปรย์นี้ให้มันอยู่ก่อนอีกข้างนู้นค่ะ
แปลงนี้ยังไม่มี
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวจัดการให้
แล้วขอเดี๋ยว
หวีให้ได้ก่อนเอาไปให้ก่อน
ไปหลอดอาบน้ำทุกวัน
แต่แล้วมันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ไงอะแม่
ก็เธอไม่ดูไง
มัวเมาอยู่
หนูเห็นจับซ้ายจับขวาจับซ้ายจับขวา
นี่ยังไม่